มะยมเองครับ มะยมกำลังจะอาบน้ำเมื่อกี้น้องมะขามอาบแล้ว มะยมพร้อมนะ เดี๋ยว มามีเปิดน้ำมาแล้ว แทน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 มะยมค่อยๆลง จุ่ม โอ้โห โอ้ ได้ห้ามเกาะลูก ใจเย็นๆใจเย็นว่ายน้ำก่อนว่ายน้ำก่อนมีเปิดน้ำ no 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 โอ้โห เปียกหมด มีเปียกด้วย มะยมยิ่งกว่าจระเข้อีก เดี๋ยวใส่สบู่ก่อนใส่สบู่ก่อนลูก ใส่สบู่ก่อน เดี๋ยวน้ำดำปิดเลยเห็นไหมเหนียวเลยชอบเอาผลไม้ไปนอนในที่นอนกันนะโยม นี่ถูสบู่ ถูหางแหละ โดยเฉพาะพุงนะ หน้าเธอก็สกปรกระวังน้ำเข้าหู มีเปียกหมดนะลูกเอ้ยอย่าเพิ่งมายมมานี่เรามายมมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวตกลูกเดี๋ยวตก ดูหางขนเหนียวมาก ต้องอาบน้ำกันนะคะ เพราะว่า ให้มะม่วงกิน แล้วก็ชอบเอาผลไม้ไปนอนในบ้านไข่ เดี๋ยวจะต้องเอาบ้านไข่ไปขัด ถูไข่ด้วย ถูไข่ด้วยนอนออย่าเพิ่งขึ้นแบบนี้ลูก ถูไข่ถูตูดด้วย ถูพุงด้วย เพราะว่าพุงแกเหนียว ว้าว ขึ้นมาลูก มันลื่น มันลื่น มันลื่นมะยมไม่เอาลูก ต้องใส่โซ่ด้วยกันมะยมโอเค โอเค พอละ ถูพอสมควร มะยมลงลูก No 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 ไม่เอาลูก เดี๋ยวค่อยขึ้น ไม่เอา มีกระเปียกด้วย โอ้โห ใจเย็นลูก ใจเย็น no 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 ไม่ต้องเล็ง ไม่ไม่ไม่ กระโดดทีน้ำกระจาย เดี๋ยวแป๊บเดียวลูก อาบให้สะอาดก่อน ฝั่งนี้ไม่สะอาดลูก โอ้ไม่ดื้อไม่ดื้อว่ายน้ำไปว่ายน้ำไป จระเข้ยมจระเข้ยม เห็นไหมนี่อาบแล้วก็ยังตัวบักเอิบอยู่เห็นปะพุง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 ตัวใหญ่ ขนเหนียวหนูขนเหนียวหนูขัดใต้พุงขัดใต้พุง เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ไม่ต้องโดดค่ะมามี่มามี่ก็เปียกหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวน้ำเข้าหูลูก เสร็จแล้วเสร็จแล้วสะอาดละ ผ้าหนูมาผ้าหนู เดี๋ยวผ้าหนูมา มา เดี๋ยวรูดน้ำก่อนรูดน้ำก่อนเปียกเปียกเปียก โจ มา โอ้ โยม นี่ มะยมก็อาบน้ำเสร็จแล้ว มามีกระเปียกด้วยเลยเดี๋ยวเช็ดตัวให้แห้งกันนะครับบ๊ายบาย ดูดิ เราจะ